เลื่อนขนาน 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 เลื่อนขนาน
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะฮะก็จะพานักเรียนมาทำแบบฝึกทักษะที่ สี่จุดสาม นะครับ ก็คือการเลื่อนขนานนั่นเอง ก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือยังไม่รู้ว่าวิธีการเลื่อนขนานนั้นทำอย่างไรนะให้กลับไปดูคลิปที่ใส่ไว้ในลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะฮะเพื่อจะได้รู้ว่าการเลื่อนขนานนั้นเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับคนที่เข้าใจแล้วก็เรามาเริ่มทำกันได้เลยนะครับ โอเคนี่คือโจทย์ของเรานะฮะโจทย์ของเราสั่งให้เรานั้นไหนดูโจทย์นะครับแป๊บนึงนะขอขยายนะครับ ให้เราเลื่อนขนานรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับเห็นไหมครับนี่คือสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะฮะด้วยเวกเตอร์ เอ็ม เอ็น เอส ที แล้วก็ เอ็กซ์ วาย โอเคพร้อมนะครับสำหรับอันนี้เลยข้อนี้นะฮะเราจะเลื่อนขนานสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็คือสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับเนี่ยสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับสังเกตได้ง่ายเลยก็เป็นสามเหลี่ยมที่มีชื่อ เอ บี ซี นะครับจุดยอดคือ เอ บี ซี เนี่ยสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะแล้วก็เลื่อนตามเวกเตอร์ เอ็ม เอ็น นะครับเวกเตอร์ เอ็ม เอ็น อ่ะเดี๋ยวครูเขียนโจทย์ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเลื่อนสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับตามใครนะฮะก็ตามเวกเตอร์ เอ็ม เอ็น นะครับตามเวกเตอร์ เอ็ม เอ็น เขียนตัวย่อแบบนี้นะลูกนะครับนี่คือเวกเตอร์ เอ็ม เอ็น นะครับเริ่มที่ N แล้วไปจบที่ N นะครับเนี่ยเริ่มที่จุด M นะครับแล้วก็ไปที่จุด N นะฮะคราวนี้มาดูว่าเวกเตอร์ เอ็ม เอ็น ของเราเคลื่อนที่อย่างไรนะฮะคราวนี้มาดูการเคลื่อนที่ของเวกเตอร์นะครับอันดับแรกเลยนะการเคลื่อนที่ของเวกเตอร์นะอันดับที่หนึ่งให้ดูก่อนว่าไปขวาหรือซ้ายอันดับแรกเลยนะฮะให้ดูว่าไปขวาหรือซ้ายนะครับถ้าไปขวานะครับจะเป็นบวกถ้าไปซ้ายจะเป็นลบต่อไปนะฮะอันดับที่สองนะครับหลังจากดูขวาซ้ายแล้วให้ดูว่ามันขึ้นหรือมันลงนะครับ ถ้าเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีค่าเป็นบวก ถ้าลงก็จะเป็นลบ แค่นั้นเอง ดูแค่สองอย่างนะครับ ซึ่งตามที่ถ้าเกิดใครได้เรียนมาก็จะรู้ว่า ไอ้ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ขวาหรือซ้ายเนี่ย มันก็คือแกน x นั่นเองนะครับ แกน x นะครับ มันคือแกน x ส่วน อันที่สองนะครับ ขึ้นหรือลงมันก็คือแกน y นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็สังเกตได้ง่ายเลย ถ้าเกิด x ไปทางขวาเป็นบวก x ไปทางซ้ายเป็นลบนะครับ ส่วนแกน y แกนตั้งถ้าขึ้นเป็นบวกลงเป็นลบ พร้อมนะครับ มาดูเวกเตอร์ก่อนแล้วกัน สำหรับเวกเตอร์ mn นะลูก เวกเตอร์ mn นะครับ ก็คือไปแบบนี้ใช่ไหม นะครับ จาก m ไป n จาก m ไป n นะครับ เราก็ดูก่อนเลยว่า กว่าจะไปจุด n ได้เนี่ย อ่ะ มาดูขวาซ้ายก่อน นี่คือขวานะครับ ขวาจาก m นะ นี่คือซ้ายนะครับ อ่า นี่คือขวานะ ทำยังไงจะเจอจุด N ก็ต้องไปทางขวาครับ ไปทางขวากี่จุดกี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ช่องนะครับ โอเคนะ ห้า ช่องนะครับ เสร็จแล้วขวาซ้าย จากนั้นก็มาดูว่าขึ้นหรือลง ถ้าลงไปคงไม่เจอ N แน่นอนนะครับ ต่อจากเส้นเมื่อกี้นะ มันจึงต้องขึ้นครับ นี่ขึ้นมา เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ของเวกเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ เคลื่อนที่มาทางขวาก่อนนะครับ ห้า ช่อง นะครับ จากนั้นจึงเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับ อีก ห้า ช่อง อ่าครูเขียนตัวเลขกำกับไปเลยนะครับ บอกแล้วว่าถ้าเกิดไปทางขวาใช่ไหม ถ้าไปทางขวาก็จะเป็น บวก ห้า ขึ้นก็เป็นบวก ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นพิกัดการเคลื่อนที่นะฮะ พิกัดขอเขียนตรงนี้นะ พิกัดการเคลื่อนที่ก็คือ ห้า ห้า นี่นะครับ พิกัดการเคลื่อนที่นะครับ เป็น ห้า ห้า นะ อ่ะ เมื่อรู้พิกัดการเคลื่อนที่เป็น ห้า ห้า แล้วนะครับ สำหรับเวกเตอร์ตัวนี้นะ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะครับ พิกัด เลื่อนขนาน ก็คือ ห้า ห้า ก็คือขวา ห้า ขึ้น ห้า นะครับ อ่ะ มาเริ่มเลย จุด A ก่อนแล้วกันนะครับ จุด A จึงต้องไปทางขวาก่อน ห้า ช่อง นี่จุด A จุด A ไหมฮะ จุด A ตรงนี้นะ จุด A นะ ไปทางขวาก่อน ห้า ช่องเหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาตรงนี้ โอเค จุด A มาถึงตรงนี้ แล้วจุด A ก็ต้องขึ้นอีก ห้า ช่องครับ ขึ้นอีก ห้า ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบที่ตรงนี้ นี่ครับ จุด A นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้จุดใหม่ที่ชื่อว่า จุด A พายนะครับ เกิดจากการเคลื่อนที่จากจุด A นะ มาทางขวากี่ช่องครับ มาทางขวา ห้า ช่อง แล้วขึ้น ห้า ช่อง จุดใหม่ที่ได้ชื่อว่าจุด A พาย เมื่อจุด A เสร็จแล้วจากนั้นก็มาดูจุด B นะลูกจุด B นะครับจุด B นะจุด B ตรงนี้ใช่ไหมอ่าจุด B จุด B ก็ต้องไปทางขวาห้าช่องเหมือนกันก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถึงตรงนี้นะครับห้าช่องนะ จากนั้นจุด B ต้องขึ้นห้าช่องด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุด B ก็มาหยุดที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้จุดใหม่ที่ชื่อว่าจุด B พายนะครับได้สองจุดละ A พายกับ B พายนะฮะ จากนั้นก็จุดสุดท้ายครับจุด C ครับจุด C ก็ต้องไปทางขวาห้าช่องนะครับ จุด C อ่ะเริ่มเลยจุด C ตรงนี้นะจุด C นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุด C ตรงนี้นะครับ แล้วขึ้นอีกห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุด C มาหยุดตรงนี้โอเค เพราะฉะนั้นจุดใหม่ที่ได้ก็ชื่อว่าจุด C พายนะลูก จุดตรงนี้ก็คือจุด C พาย เมื่อครบสามจุดกูใช้สีดำแล้วกันนะครับ เมื่อครบสามจุดก็ลากเลยครับ จากจุด A ไป B นะครับจาก A ใหม่นะไป B จาก B ไป C แล้วก็ C มาหา A เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ นะครับอีกครั้งหนึ่งนะ จาก A พายไป B พายนะครับจาก B พายไป C พายแล้วก็กลับมาหาที่ A พายเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนี่คือจุด สามจุดใหม่ที่สร้างสามเหลี่ยมใหม่ขึ้นมานะครับคือสามเหลี่ยมนี้เดี๋ยวคุณแรงเงาให้ นะครับ สีฟ้าแล้วกัน นี่ครับสามเหลี่ยมใหม่ชื่อว่าสามเหลี่ยม A พาย B พาย C พายนะครับ เราก็ระบายสีมาส่งแล้วกันนะครับ นี่คือสามเหลี่ยมใหม่เป็นสีฟ้านะครับสดใส อาจจะระบายไม่สวยนะเพราะว่ามันมันใช้คอมพิวเตอร์ในการวาดนะครับ ส่วนสามเหลี่ยมเก่าก็เอาสีเหลืองแล้วกันนะครับสามเหลี่ยมเก่าคือสามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็คือสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ อ่ะ สามเหลี่ยมเก่าคือสามเหลี่ยมสีเหลืองสามเหลี่ยมใหม่คือสามเหลี่ยมสีฟ้าที่เกิดจากการเลื่อนขนานนะครับ พิกัดของการเลื่อนขนานก็คือห้า ห้าก็คือไปทางขวาห้าช่องแล้วขึ้นอีกห้าช่องนะครับเสร็จแล้วครับอันนี้คือการเลื่อนขนานตามเวกเตอร์ เอ็ม เอ็น นะลูกต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นการเลื่อนขนานเหมือนกันนะครับแต่เป็นการเลื่อนขนานตามเวกเตอร์อีกตัวหนึ่งเวกเตอร์อะไรครับเวกเตอร์ เอส ที นะครับ เอส ที เราก็มาดูว่าเวกเตอร์ เอส ที คือตัวไหนนะครับ เวกเตอร์ เอส ที คือตัวนี้นะครับนี่จาก S ไป T อ่ะก็ดูก่อนเลยว่าต้องเคลื่อนที่ขวาหรือซ้ายก่อนนะครับขวาหรือซ้ายถ้าขวาจะมาทางนี้นะครับ แต่ถ้าซ้ายจะไปทางนี้ เพราะฉะนั้นต้องไปขวาครับหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องห้าช่องหกช่อง เมื่อเคลื่อนที่มาทางขวาหกช่องแล้วจากนั้นจะขึ้นหรือจะลงถ้าขึ้นเป็นบวกถ้าลงเป็นลบถ้าขึ้นไปไม่เจออะไรแต่ถ้าเกิดลงมาจะเจอตัว T ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช่องจึงเป็นการเคลื่อนที่แบบหก หกนะครับโอเคหก หกนะครับ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม เอ บี ซี จึงต้องเคลื่อนที่เหมือนกันก็คือหกลบหกนะอ่ะครูเขียนไว้ก่อนนะครับ อ่าเขียนตรงนี้ไว้ ตรงนี้นะครับ หกช่องนะครับก็เป็นบวกหกนะ แต่ตรงนี้มันลงนะครับเลยกลายเป็นลบหก เพราะฉะนั้นพิกัด นะครับ ก็เคลื่อนที่ในการก็คือหก หก หกลบหกนั่นเองอ่ะ มาจุด A ครับจุด A ครับไปทางขวาก่อนหกช่อง เริ่มที่จุด A นะต้องเคลื่อนที่หกนะขวาก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมาตรงนี้นะครับ จากนั้นจุด A ก็ลงอีกหกช่องครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจุด A มาถึงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้จุดใหม่ชื่อว่าจุด A พายนะครับ จุดใหม่ชื่อว่าจุด A พาย อ่าตรงนี้ชื่อว่าจุด A พาย จากนั้นเราก็มาดูจุด B ครับลูกจุด B จุด B เริ่มตรงไหนจุด B เริ่มตรงนี้นะครับ ขวาอันนี้ไปซ้ายอันนี้ไปขวาต้องไปขวาก่อนหกช่องนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมาตรงนี้นะครับ จากนั้นจุด B ก็ลงอีกหกช่องครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเรียกว่าจุดใหม่นะครับ ชื่อว่าจุด B พาย เส้นแสงอาจจะทับกันหน่อยนะฮะสีแดงกับสีน้ำเงินก็ลองดูติดตามเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่ามันไปยังไงนะจากนั้นนะครับมาดูจุด C ครับจุด C ก็เหมือนกันไปทางขวาหกช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ลงอีกหกช่องครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมาจบตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้จึงได้ชื่อว่าจุด C พาย ครบสามจุดแล้วนะครับ เมื่อครบสามจุดเราก็สร้างสามเหลี่ยมนะครับเริ่มจาก A พายครับไป B พายนี่ A พายไป B พาย B พายไป C พายแล้วกลับมาที่ A พาย ได้สามเหลี่ยมนะครับนี่เป็นสามเหลี่ยมใหม่ที่เราทำได้นะครับ อ่ะแรงเงาหน่อยแล้วกัน สามเหลี่ยมใหม่นะครับเดี๋ยวครูแรงเงาด้วยสีเหลืองแล้วกัน นี่สามเหลี่ยม A พาย B พาย C พายนะครับ ส่วนสามเหลี่ยมเก่าอ่ะระบายด้วยสีน้ำเงินแล้วกัน นี่คือสามเหลี่ยมเก่า อ่านี่เป็นการเลื่อน สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับก็คือสามเหลี่ยมอันนี้ นะครับตามเวกเตอร์ตัวนี้เวกเตอร์ เอส ที นะครับ ตามเวกเตอร์ เอส ที แล้วได้สามเหลี่ยมใหม่นะครับได้สามเหลี่ยมใหม่ที่ชื่อว่า A พาย B พาย แล้วก็ C พายนะครับ แล้วก็โดยมีลำดับของการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือไปทางขวาหกช่องแล้วก็ลงหกช่องนี่เรียบร้อยนะครับ ข้อที่สองเสร็จแล้วครับ จากนั้นต่อไปนะครับเป็นข้อที่สามนะครับลูกข้อที่สามก็คือเลื่อนตามเวกเตอร์ x y นะครับ x y x y ก็มาดูว่าเวกเตอร์ x y อยู่ไหนเวกเตอร์ x y อยู่นี่ครับก็คือไปทางซ้ายเฉยๆเลย ไปซ้ายแล้วจบเลยนะไปซ้ายแล้วก็เจอ y เลยนะครับไม่มีขึ้นไม่มีลงนะครับเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ตัวนี้เคลื่อนที่ไปทางซ้ายแค่นั้นนะครับ ยิ่งง่ายเลยเพราะฉะนั้นเรามาเขียนกันนะครับ ไปทางซ้ายคือลบสามจากนั้นไม่มีขึ้นไม่มีลง ก็เลยต้องเป็นศูนย์นะครับ ลำดับของการเคลื่อนที่จึงเป็นลบสาม ศูนย์นะครับลบสามตัวนี้ก็คือไปทางซ้ายส่วนศูนย์ก็คือบอกว่าไม่มีขึ้นไม่มีลง เพราะฉะนั้น สามเหลี่ยม เอ บี ซี จึงต้องเคลื่อนที่ตามเวกเตอร์ x y ก็คือไปทางซ้ายอย่างเดียวกี่ช่องนับเอาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดช่อง อ่ะเพราะฉะนั้นจุด A เริ่มที่จุด A นะครับก็ต้องไปทางซ้ายเจ็ดช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ตรงนี้จึงชื่อว่าจุด A พาย จากนั้นนะครับ จุด B ก็ต้องไปเจ็ดช่องเช่นเดียวกันนะครับจุด B นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตรงนี้นะครับตรงนี้จึงชื่อว่าจุด B พายนะครับ B พาย ต่อไปจุด C ครับจุด C ครับลูก จุด C ตรงนี้นะครับไปทางซ้ายเจ็ดช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตรงนี้นะครับเป็นจุดใหม่ที่ชื่อว่าจุด C พาย เมื่อครบสามจุดก็ให้เราลากหากันนะครับ เชื่อมกันนะครับจาก A พายมา B พาย จาก B พายไป C พายแล้วก็ C พายกลับมา A พายได้แล้วครับสามเหลี่ยมใหม่อ่ะคุณระบายด้วยสีแดงแล้วกันสามเหลี่ยมใหม่ชื่อว่าสามเหลี่ยม A พาย B พาย C พายนะครับนี่สามเหลี่ยมตัวนี้นะ ขอระบายนิดนึงโอเค สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ก็เลื่อนมาจากสามเหลี่ยมเก่าอ่ะสามเหลี่ยมเก่าคุณระบายสีเขียวสะท้อนแสงแล้วกัน อ่ะเรามาดูซิว่ามัน กระบวนการตัวนี้เราทำอะไรมาบ้างนะก็คือเราเลื่อนนะครับ เลื่อนสามเหลี่ยมตัวนี้สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะฮะเลื่อนสามเหลี่ยม A B C ตามเวกเตอร์ x y นะครับตามเวกเตอร์ x y นะครับตามเวกเตอร์ x y นะครับแล้วได้สามเหลี่ยมใหม่ที่ชื่อว่าสามเหลี่ยม A พาย B พาย C พายนะครับ ได้สามเหลี่ยมใหม่ที่ชื่อว่า A พาย B พาย C พายโดยมีลำดับของการเลื่อนขนานนะครับ ลำดับการเลื่อน ก็คือไปทางซ้ายอย่างเดียวคือลบสามไม่มีขึ้นไม่มีลงก็คือศูนย์ครับ อ่าเสร็จแล้วครับสามข้อนะครับการเลื่อนสามเหลี่ยม เอ บี ซี ตามเวกเตอร์ เอ็ม เอ็น เวกเตอร์ เอส ที แล้วก็เวกเตอร์ x y นะครับหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจและก็ทำได้นะตัวเส้นอาจจะทับกันก็ค่อยๆดูทีละขั้นตอนเดี๋ยวจะเข้าใจนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับนักเรียน